สวัสดีครับ อยู่บุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie live thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยนะเมื่อคืนนะครับมีศึกคาราบาวคัพนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะฮะระหว่างอาร์เซนอลนะครับพบกับนิวคาสเซิลนะฮะซึ่งผลนะเรียกว่าพลิกล็อกนะครับ คือแน่นอนครับอาร์เซนอลเหนือกว่านะฮะเหนือชั้นกว่านะฮะในก่อนที่จะเริ่มเล่นนะแต่ว่าสุดท้ายนะผลออกมาเป็นนิวคาสเซิลนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับในนัดแรก2-0นะฮะซึ่งนัดนี้นะยูเลียนทิมเบอร์นะได้ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็พูดถึงทีมตัวเองด้วยนะว่าเขารู้สึกว่าตัวเนี่ยเป็นบทเรียนครั้งสำคัญเลยนะที่ทำให้ทีมของเขาเนี่ยต้องเล่นบอลอย่างระมัดระวังมากขึ้นไม่ประมาทนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบใจแล้วก็ไม่ happy มากๆนะในการที่ฟุตบอลเล่น2นัดแล้วต้องพ่ายแพ้ก่อนแบบนี้นะครับแต่เขาเชื่อนะว่าทีมของเขาเนี่ยจะสามารถกลับ comeback มา comeback กลับมาเอาชนะนิวคาสเซิลได้ในนัดต่อไปนะครับซึ่งบอกในนาทีนี้นะครับนิวคาสเซิลก็แข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ ตัวอาร์เซนอลเองก็ประมาทไม่ได้เช่นกันนะผมเชื่อว่า2-0เนี่ย โอเคมันอาจจะดูเป็นงานยากนะแต่ว่าถ้าเป็นอาร์เซนอลในช่วงจังหวะที่ฟอร์มแบบดีๆจริงๆเนี่ยก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะถ้าประตูแรกมาเร็วนะครับผมก็ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับเพราะว่า นัดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นอกมั่นใจด้วยอย่าลืมว่าตอนนี้อาร์เซนอลนะครับไล่ล่าแชมป์นะฮะอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับขับเคี่ยวกันอย่างเมามันนะครับแต้มห่างกันไปมากแล้วนะครับอันนี้มันอาจจะเป็นโมเมนตัมหนึ่งด้วยนะครับที่จะทำให้อาร์เซนอลอาจจะชะงักไปหรือเปล่ามันก็เกิดขึ้นได้เราจะเห็น ในหลายๆทีมใหญ่ๆนะครับที่ไปแพ้บอลลีกไปแพ้บอลคัพนะครับไปแพ้บอลถ้วยอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันกลับมาที่บอลลีกด้วยนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าอาร์เซนอลของอาร์เตต้าเนี่ย ยังไงก็น่าที่จะกลับมาได้โดยเร็วเช่นกันนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วเราจะเห็นว่าอาร์เซนอล ไม่ได้อยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าหลุดฟอร์มได้นานนะครับเขาจะกลับมาได้รวดเร็วเสมอนะก็เอาใจช่วยนะครับอาร์เซนอลด้วยเช่นกันนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับขอพูดถึงทางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างดีกว่านะฮะตอนนี้ก็เป็นข่าวพอสมควรนะครับหลังจากนะฮะเอา บุกไปเสมอลิเวอร์พูลได้นะฮะถึงถิ่นนะครับก็เมื่อไหร่เจอกันนะก็จะฟอร์มดีแบบนี้นะแต่อีกหนึ่งคนนั้นที่ผมพูดถึงนะครับแล้วก็ไม่ได้ comeback กลับมาเลยคือมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองนะฮะก็ นัดนี้เรียกว่าไม่ติดอีกแล้วนะอยู่ในรายชื่อของนักเตะเลยนะครับก็มีหลายข่าวมากมายนะว่าตัวแรชฟอร์ดเองมีปัญหาอะไรกับอโมริมนะครับก็มีข่าวหลุดมาว่าแรชฟอร์ดแอบไปเที่ยวบ้างนะแล้วอโมริมทราบข่าวนะครับแต่แรชฟอร์ดปฏิเสธนะครับแล้วก็เลยทำให้มีปัญหากันแล้วก็ถูก drop ไว้แบบนี้นะฮะล่าสุดนะครับผมตัวแทนของมาคัสแรชฟอร์ดนะครับได้เดินทางไปเจรจานะครับกับเอซีมิลานนะครับในกรณีที่ ทำเรื่องยืมตัวนะครับย้ายนะครับแรชฟอร์ดไปเล่นกับเอซีมิลานนะครับในช่วงกลางฤดูกาลนี้นะก็ น่าสนใจครับสำหรับดีลนี้นะสำหรับผมนะคือผมยังเชื่อตัวผมมันรู้ว่าศักยภาพของแรชฟอร์ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นนักเตะที่ครบเครื่องนะความเร็วเอ่ยนะครับรูปร่างต่างๆนะครับแต่เรื่องของความทุ่มเทเอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยมันจางหายไปพอสมควรนะครับในการที่เขาได้ย้ายไปอยู่ในที่ที่ใหม่นะครับหรือไปที่ใหม่ชั่วคราวเนี่ยมันอาจจะทำให้ดีต่อปีศาจแดงด้วยนะเพราะผมเชื่อว่าลึกๆอาจจะไม่อยากขายไปเลยเหมือนกันนะครับเป็นไปได้เหมือนกันนะที่ไม่ได้อยากขายทิ้งไปเลยทันทีนะเพราะแรชฟอร์ดอายุอานามเนี่ยเขายังเล่นได้อยู่อีก พอสมควรนะสำหรับผมนะอายุเขานะครับแล้วก็ การที่ ถ้าปล่อยแค่ยืมตัวเนี่ยมันอาจจะลงตัวที่สุดนะครับในกรณีที่ ดูฟอร์มของแรชฟอร์ดนะครับแล้วก็ดูถึงความทุ่มเทของเขานะครับให้แรชฟอร์ดออกไปเผชิญโลกภายนอกบ้างนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับดีลนี้นะครับก็แฟนๆผีหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าน่าจะเป็นดีลที่ดีกว่าขายทิ้งเลยเพราะอย่าลืมว่าแรชฟอร์ดเป็นลูกหม้อด้วยนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เอาใจช่วยครับแรชฟอร์ดได้ฟอร์มกลับมาโดยเร็วนะครับก็อยากเห็นแรชฟอร์ดกลับมาเตะบอลอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะฮะก็แต่คิดว่าการนี้น่าจะมีการยกย้ายแน่ๆแล้วนะครับถ้าเอเย่นต์ของเขาเริ่มเดินทางไปเจรจานะครับตามที่ต่างๆแบบนี้นะฮะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับแต่อีกหนึ่งคนครับที่ยังเหนียวแน่นอยู่กับทีมเมื่อเกินนะฮะนิโก้วิลเลียมนะฮะโอ้โหคนนี้นะครับเรียกว่าเป็นนักเตะนะฮะที่อยู่ในทีมสโมสรระดับกลางๆนะต้องบอกกลางๆนะแอตแลนติกบิลเบานะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้ย้ายไปไหนนะยังคงรักสโมสรนะครับแล้วลงเล่นกับทีมต่อไปนะครับเพราะว่าก่อนต้นฤดูกาลเนี่ยทีมใหญ่ จ้องกันซื้อตัวตามมันเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดอาร์เซนอลนี่ก็ต้องการตัวมากๆนะครับแล้วก็ต้องการที่จะได้มาภายใน การนี้ด้วยซ้ำนะเพราะว่าอาร์เซนอลมีลุ้นหลายรายการเหลือเกินนะครับในบอลถ้วยต่างๆนะครับก็ต้องการตัวเด็ดๆแบบนี้เข้ามาสู่ทีมนะครับเพื่อเพิ่มขุมกำลังนะครับแต่ว่า สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะว่าถ้าซื้อโดยกลางคันแบบนี้เนี่ยเขาจะต้องเสียค่าฉีกสัญญา58ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งมันอาจจะเป็นผลกระทบกับการเงินของอาร์เซนอลด้วยเช่นกันนะครับในดีลนี้เนี่ยครับก็มันเลยอาจจะทำให้ไม่เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงกลาง ฤดูกาลแบบนี้นะครับผมแต่ว่าแฟนอาร์เซนอลผมเห็นด้วยนะผมเชื่อว่าทีมที่จะคว้าแชมป์ลีกได้นะครับขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลได้นะครับหรือบอลถ้วยต่างๆได้เนี่ยอาร์เซนอลตอนนี้บอกเลยว่า11ตัวจริงหรือขุมกำลังต่างๆดีมากๆแล้วนะแต่ ตัวอะไหล่เขาก็ต้องแข็งแกร่งเช่นกันนะต้องมีตัวไทยตัวแทนนะครับแล้วก็ rotation ทีมได้อย่างแบบเหมาะสมนะครับไม่ได้ลด คุณภาพหรือระดับลงไปมากมายนะครับแล้วก็ตัวของวิลเลียมเองเนี่ย เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่น่ากลัวแค่ไหนนะครับแล้วก็ มีความสามารถค่อนข้างเยอะนะสำหรับผมนะครับผมว่าน่าสนใจครับสำหรับดีลนี้นะแล้วก็ อาร์เซนอลก็คงไม่ใช่ทีมเดียวด้วยนะที่จะ ได้นิโก้วิลเลียมไปนะในกรณีที่จะ สนใจจริงๆเนี่ยเพราะว่าเขาต้องแข่งอีกหลายๆทีมยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะที่ต้องการตัวเขาเช่นกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การเจรจาแล้วนะครับของสโมสรนะว่าจะจบดีลนี้ได้อย่างไรนะครับถ้าจัดการเรื่องของ ราคาได้นะครับลดลงมาได้นะครับมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับก็ ติดตามกันนะครับเอาใจช่วยแฟนอาร์เซนอลผมเชื่อว่าทุกคนอยากได้นิโก้วิลเลียมนะครับเข้าสู่ทีมนะครับผม โอเคครับไปที่ข่าวสุดท้ายนะครับขอพูดถึงจอห์นนี่การ์โดโซดีกว่านะฮะมิดฟิลด์นะไฟแรงนะของเรอัลเบติสนะครับการนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับการ์โดโซเนี่ยตอนนี้นะมีหลายๆทีมสนใจเช่นกันนะจากฟอร์มการเล่นที่จัดจ้านของเขานะมิดฟิลด์คนนี้ล่าสุดครับลิเวอร์พูลนะครับสนใจนะครับที่จะดึงตัวเขามานะครับโดยทีแรกเนี่ยเป็นสเปอร์นะฮะที่ต้องการตัวนักเตะรายนี้เช่นกันนะครับคือตอนสเปอร์ติดต่อมาเนี่ย ก็ทำให้เบติสเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลแล้วแหละนะครับในเรื่องของ การดึงนักเตะไว้กับทีมนะครับเพราะต้องบอกว่าสเปอร์ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมเล็กแล้วนะครับ เป็นทีมที่สามารถลุ้นบอลทั่วยุโรปได้ด้วยเช่นกันนะครับโควต้าต่างๆนะก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งเลยของลีกอังกฤษนะครับแต่ยิ่งพอเป็นลิเวอร์พูลครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มที่จะท้อแท้ <laughs> เรียกว่าท้อแท้แล้วนะในการที่จะรั้งนักเตะรายนี้ไว้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่เรียกว่าตอนนี้ผมให้เลยนะไม่1ก็2อ่ะของโลกเลยดีกว่านะสโมสรที่ฟอร์มการเล่นดูดีที่สุดในเวลานี้เลยนะครับแล้วก็ ตัวลิเวอร์พูลเองก็คล้ายๆที่ผมพูดถึงอาร์เซนอลนะครับเขาต้องการตัว อะไหล่ที่มิดฟิลด์ที่ค่อนข้างจะมีฝีมือนะเพื่อมาลุ้นแชมป์ปีนี้ไม่ให้หลุดมือไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ลุ้นแชมป์เต็มที่ทุกรายการเหมือนกันนะครับก็น่าสนใจครับว่าเดี๋ยวนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะแต่ถ้าจะเอาจริงๆนะผมว่านักเตะย้ายแน่ นะครับผมว่าไม่น่าจะรอดลิเวอร์พูลนะครับผมซึ่งอันนี้แฟนๆลิเวอร์พูลส่วนใหญ่นะครับ คิดเห็นยังไงบ้างนะสำหรับนักเตะคนนี้ชอบหรือเปล่านะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะสำหรับผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับเพราะว่าเขาก็อายุยังน้อยด้วยนะครับแล้วก็ ฝีเท้าค่อนข้างที่จะโอเคนะแล้วผมเชื่อว่าสล็อตเองน่าจะ รู้ว่าเขาต้องการนักเตะแบบไหนเข้าทีมนะครับเพราะว่าฝีมือของเขาเนี่ยพิสูจน์มาแล้วว่าสล็อตเนี่ยของจริงนะครับ <laughs> ผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie live thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ